ดิฉันเพิ่งทำงานได้ครบหนึ่งปี แล้วก็ปีนี้เขามีตรวจสุขภาพ เลยรู้สึกตื่นเต้นค่ะคุณหมอ
อืม
พี่ที่ออฟฟิศแนะนำให้ตรวจหลาย
อืม
ๆ อย่างเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศของผู้หญิง
ค่ะ
หนูควรตรวจอะไรบ้างคะ อีกอย่างหนูเพิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีเองนะคะจำเป็นต้องตรวจไหมจะเสี่ยงมีโรคภัยอะไรหรือเปล่า
อายุ ยี่สิบสาม ปี ถามว่าตรวจสุขภาพทั่วไปอะไรบ้าง หนึ่ง วัดความดันโลหิต
ครับ
ค่ะ
นะคะ อันที่สองก็คือเจาะดูความเข้มข้นของเลือดว่าเลือดจางไหม
ครับ
ค่ะ
อันที่สาม กรณีที่คุณมีความเสี่ยงอ้วน
ครับ
ค่ะ
นะคะ อาจจะเช็คเบาหวานไขมัน ความเสี่ยงอ้วนหรือเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ อันนี้จะเช็คเบาหวานและไขมัน กรณีที่ไม่มีความเสี่ยงอายุ ยี่สิบสาม บางทียังไม่ตรวจนะคะ
ครับ
อันที่สี่ก็คือการตรวจภายใน แนะนำผู้หญิงทุกคนแม้ยังไม่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ให้ตรวจภายในเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป
ครับ
อืม
ตรวจภายในตรวจอะไรบ้าง การตรวจภายในนี้ก็เป็นสิ่งที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าเป็นการตรวจที่คุ้มค่าที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุด
อ๋อเหรอครับ
ราคาค่าใช้จ่ายถูกที่สุดเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้รับ ตรวจภายในคุณผู้หญิงโมไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยตรวจได้ไหมตรวจได้ค่ะ
ค่ะ
ตรวจภายในเนี่ยคุณตรวจทุกปี และตรวจเมื่อมีการผิดปกติ
อืม
เช่นตกขาว ตกเลือด มีเลือดออกผิดปกตินะคะ
ค่ะ
ปวดท้อง ไม่ทราบสาเหตุ ปวดประจำเดือน ตรวจได้เลย และถ้าสบายดีก็ตรวจทุกปี ก็ไม่มีข้อเสีย
ครับ อืม
อืม
เนื่องจากการตรวจภายในไม่ช้ำไม่ชอก ไม่เจ็บไม่ปวด
ค่ะ
ครับ
และใช้เวลาไม่นาน ไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ
อืม
ค่ะ
และตรวจภายในทราบอะไรมั่ง ทราบไม่ต่ำกว่า สิบ โรคถ้าคุณ
อืม
โอ้
เป็นนะคะตั้งแต่ช่องคลอดอักเสบ
ค่ะ อืม
ฝีหรือต่อมน้ำบาทูลินอุดตัน เป็นหนองในยังรู้เลย
ครับ
อืม
ปัสสาวะรูปัสสาวะอักเสบนะคะ ปากมดลูกอักเสบ มดลูกโต มดลูกบวม กระเพาะปัสสาวะอักเสบ บางคนคลำเจอซีสรังไข่
ค่ะ
มะเร็งรังไข่ ถุงน้ำรังไข่ อะไรประเภทนี้ แล้วก็เจอลำไส้ท้องผูกยังรู้เลยค่ะ
ครับ
โอ้
ดังนั้นการตรวจภายในเรียกว่า
ได้ประโยชน์มาก
คุ้มค่านะคะได้ประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ
เพราะฉะนั้นตรวจเถอะคุณหมอบอกแล้วนะคะ ตรวจแล้วมีประโยชน์มาก ๆ เลยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องชมนะครับว่าวัยนี้นะครับใส่ใจนะ
ใช่
ค่ะ
ในการตรวจสุขภาพทีก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
มีคำถามเยอะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราเป็นเจ้าของสุขภาพเรื่องง่ายๆของสุขภาพของเราก็คือการกินอาหาร
ดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ครบหมู่ผักผลไม้นะห้าส่วนออกกำลังกายพักผ่อนดูแลน้ำหนักค่ะ
อืม ค่ะ
ครับสุขภาพของเราครับ
อย่าให้มากเกินไปน้อยเกินไปค่ะ
ครับ
รักคืออะไร